สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเครื่องมือใหม่ของ Milwaukee นะครับ เครื่องมือที่อยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือ M18 เลื่อยสายพานขนาด 125 มิลนะครับผม หรือว่า M18 FBS 125 ความสามารถในการตัดจะอยู่ที่ 125 คูณ 125 มิล ความพิเศษของเครื่องตัวนี้นั้นจะมาพร้อมกับความเบาของเครื่องนะครับ เครื่องเปล่านี้จะอยู่ที่ 4.7 กิโลนะครับ เบาจากตัวรุ่นปัจจุบันอยู่ที่ 1.3 กิโลนะครับ ความเร็วในการตัดของตัวเลื่อยสายพานตัวนี้นะครับผมจะให้ความเร็วสูงสุด 168 เมตรต่อนาที และสามารถที่จะปรับความเร็วได้ทั้งหมด 3 ระดับด้วยกัน นอกจากนั้นแล้วตัวไกเองก็สามารถที่จะปรับระดับความเร็วได้นะครับผมแล้วแต่แรงบีบของผู้ใช้งาน ความพิเศษของเครื่องตัวนี้นั้นจะมาพร้อมกับระบบ Cut Brake ของ Milwaukee นะครับผมซึ่งจะเป็นระบบช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งาน เมื่อทำการตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวเลื่อยสายพานจะหยุดการทำงานทันที เพราะฉะนั้นแล้ว safe สำหรับผู้ใช้งานแน่นอนครับ ตัวเครื่องเองนั้นก็จะมาพร้อมกับตัว hook นะครับผมซึ่งสามารถที่จะนำไปใช้เกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆ ได้ แล้วก็มีหูคล้องอุปกรณ์ที่อยู่ทางด้านข้างตรงนี้ นอกจากนี้แล้วจะมีไฟ LED ที่อยู่ทางด้านนี้ เพราะฉะนั้นแล้วจะเพิ่มวิสัยทัศน์ให้กับผู้ใช้งานเมื่อทำงานในจุดที่มืดนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมสามารถที่จะติดต่อตัวแทนจำหน่ายของ Milwaukee ได้ทั่วประเทศครับ